สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอังกฤษ วันนี้พิมพ์เช่นเดิมไปส่งลูกนะคะ ไปกับอากาศที่หนาวเหน็บเหมือนเดิม วันนี้อากาศไม่หนาวมากนะคะ แดดดี แต่ว่า 4 องศาเองอะแต่ก็พื้นก็เป็นน้ำแข็ง เป็นขาวๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หนาวมากนะ แต่เนี่ยมีแดดมีอะไรด้วยนะเนี่ย ดีด้วย Say hello ลูก Hello. <laughs> We are going to school. <laughs> We are going to school. เรากำลังจะพาเด็กนักเรียนไปเรียนรอป้ายรถเมล์รออยู่ป้ายรถเมล์แล้วก็รถเมล์ที่จะไปไม่มา เราก็ต้องมาลงอีกมาอีกป้ายหนึ่งสรุปแล้วมันมาเฉยเลยโอ้ยก็ต้องรอต่อไป พิมพ์มารออีกหนึ่งป้ายนะคะ ป้ายนั้น แล้วก็มันไม่มาพิมพ์ก็เลยมารออีกป้ายหนึ่งคือมันคนละเส้นทางกันคนละถนนกัน หวังว่าเส้นทางนี้มันจะมานะ ป้ายเนี้ย คนละหมายเลขกันนะคะ ตื่นตอนเช้าตื่นเต้นทุกทีมันจะมาไม่มาเว้ย เพราะว่าช่วงนี้อังกฤษเขามีประท้วงด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็กลัวว่า เอ๊ะมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าโรงเรียนศิวาเขาก็หยุดไปหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าหยุดกันไม่ทั้งชั้น ชั้นศิวาไม่ได้หยุด หมายเลข2เอ้ย number two come ลูก เย่เย่เย่ศิวา come on number two coming เราอยู่ป้ายรถเมล์อะไรอยู่บนรถเมล์แล้ว <laughs> ทันเวลา ทันเวลาที่จะไปส่งเด็กนักเรียนทำไมทำหน้างั้นล่ะลูกไหนวันนี้มาพูดก่อน วันนี้เราต้องพูดว่าไปโรงเรียน Can you say ไปโรงเรียนฮะเฮ้ยไม่เห็นพูดเลย ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยหนาวมากเลยเมื่อเช้าเนี้ย ดูพิมพ์ใส่เสื้อ <laughs> ใส่สามชั้นนุ่น <laughs> มันหนาวอะเนาะแล้วก็ ตอนนี้พิมพ์ยังไม่ได้ทำงานนะคะ ซึ่งพอดีว่าลูกสาวยังไปเนอร์เซอรี่ประมาณ3ไปทุกวันแต่ไปแค่3ชั่วโมงนะคะ จากนั้นพิมพ์จะได้ไม่มีเวลา คือมัน3ชั่วโมงอะเนาะมันก็งานที่มันจะมารองรับ3ชั่วโมง มันแทบจะไม่มีเลยล่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็เลยต้อง เหมือนสบาย <laughs> เหมือนจะสบายอยู่แต่บ้านไม่ได้ทำงานอะไรอย่างนี้ มันก็ไม่ได้สบายนะ เพราะว่าเราเป็นคนทำงานเนาะ จบมาก็ทำงานตลอดเวลา10กว่าปีนะ แล้วก็ถึงได้มาย้ายมาอยู่อังกฤษแล้วก็มาอยู่อังกฤษก็ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษยังไม่ได้ทำงานสักอย่างเลยนะคะ ก็เลยโอ้คิดว่าโอ้ทำไมฉันยังไม่ได้ทำงานเนาะก็มีลูกด้วยแหละ เรื่องของเรื่องมีลูก2คน เดี๋ยวต้องรอให้ลูกสาวเขา เข้าเรียนแบบเต็มเวลาก่อนนะถึงจะได้หางานจริงๆจังๆนะคะ ก็คงจะทำได้แค่พาร์ทไทม์อ่ะพิมพ์ว่านะ แต่พาร์ทไทม์ก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรอกพาร์ทไทม์ อาจจะเป็นว่าจะไปตาม shop ตอนนี้ shop ก็มีพวกประจำประจำตลอดเลยนะ แบบพนักงานประจำพนักงานพาร์ทไทม์นี่ไม่ค่อยจะมีเลยล่ะที่พิมพ์ลองหาดูนะคะ ที่มันจะสามารถรองรับ ตอนเช้าไปส่งลูกแล้วก็ไปรับลูกประมาณบ่ายสามครึ่งอย่างเงี้ยมีเวลาแค่5-6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีงานแบบนั้นเลย มันก็คงจะมีแหละแต่ว่า ใครๆเขาก็ต้องการเนาะแล้วอย่างคนที่ไม่มีประสบการณ์ทำงานก็ค่อนข้างจะหายากนะที่อังกฤษส่วนมากเขาจะ รับที่มีประสบการณ์ ถ้าส่วนมากนะคะ เราก็เลยโอ้เตะฝุ่นอยู่ ตอนนี้ก็กำลังจะ ดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟ กาแฟที่นี่ก็จะเป็นกาแฟสำเร็จรูป กาแฟที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาก็จะใส่นม ใส่นมจะไม่ค่อยใส่ Coffee-mate บ้านเราก็จะใส่ Coffee-mate เนาะ บ้านที่อังกฤษเขาก็จะใส่นม ชา ชงชาใส่นม ชงกาแฟใส่นมซะส่วนมากเลยล่ะ ส่วนน้อยที่จะเป็น Coffee-mate แต่ก่อนพิมพ์ก็ กินไม่ค่อยได้เหมือนกัน เอ๊ะทำไมใส่นมมันไม่อร่อยเหมือน Coffee-mate อะไรเงี้ย พอกินไปกินมา เออ ก็อร่อย ติดใจไปเลย เราก็กินเป็นแบบที 3 in 1 3 in 1 ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ three นะ two หรือเปล่า หรือ three something like that <laughs> แล้วก็เราก็จะใส่นมไปนะคะ โอเค วันนี้มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงเช้าๆก็หนาว แต่พูดถึงมันก็ยังหนาวอยู่เนาะว่าเพราะมันเป็นกุมภาใช่ไหมคะ กุมภามันก็จะหนาวอยู่ แล้วก็ เดือนหน้าก็จะเป็นฤดูใบไม้ ผลิแล้วนะคะ เป็นสปริง เดือนหน้าก็ประมาณช่วงปลายๆอะไรอย่างเงี้ย ต้นๆก็ยังจะหนาวอยู่นะคะ วันนี้ก็ยังแบบเป็นแม่คะนิ้งอยู่อะไรเงี้ย อยู่ในบ้านก็อุ่นแหละ เพราะว่า กระจกค่อนข้างจะดีกระจกสองชั้นมันก็เลยไม่ค่อยหนาวแล้วเป็นบ้านใหม่บ้านสร้างใหม่มันก็ เวลาเขาสร้างบ้านนะคะ ข้างในระหว่าง wall ระหว่างกำแพงเนี่ย มันจะมีเหมือนฟองน้ำอะยัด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 เข้าไปที่พิมพ์เห็นนะเพื่อเสริมสร้างความอุ่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นยุโรปคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ บ้านแม่ย่าค่อนข้างจะหนาวไม่รู้ทำไมถึงหนาวแต่บ้านพิมพ์อุ่นไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดฮีตเตอร์ก็อุ่นนะคะ แต่บางวันอย่างวันนี้ค่อนข้างจะหนาวก็เราก็จะเปิดฮีตเตอร์สักหน่อยนึงเลย ไม่เปิดมากหรอกเปิดมากหายใจไม่ออก <laughs> โอเคพูดมากละ เดี๋ยวขอบคุณนะคะขอบคุณที่เพื่อนๆที่รับชมนะคะแล้วก็เรามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวสักพักอีกสักประมาณ ชั่วโมงครึ่งพิมพ์ก็จะไปรับลูกแล้วนะคะโอเคนะคะก่อนจะจากกันไปฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย